ครับ อันนี้มาบูชา พระ หลวงพ่อพระมหาพันธ์ ศีลวิสุทโธนะครับ อันนี้เป็น รูป ปั้นเหมือนนะ รูปปั้น ภายในอุโบสถนะครับเมื่อกี้ที่ให้ดูพระประธาน สวยงามมาก อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ มาเที่ยว กันได้นะครับ เที่ยวชมกันได้ เดี๋ยว จะได้ออกไปดูข้างนอกครับซึ่งข้างนอกบรรยากาศดีมากเลยครับ เหมาะเป็นวิปัสสนา ของวัด ครับ ขอบคุณมากครับ